วันนี้พี่แมนนะครับก็จะมาแบ่งปันนะครับสูตรที่จะจัดการกับโรค เอ็น ซี ดี ก็คือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงของ เอ วัน ไน Nutraceutical นะครับก็คือ สาม เอ ตัวแรกก็จะเป็นดูแลเรื่องของระบบลำไส้ทั้งหมดเลย ก็คือเอเวอริชไฟเบอร์สิ่งแรกเลยนะครับที่เราต้องจัดการก็คือลำไส้ทำลำไส้เราให้สะอาดทำลำไส้เราให้แข็งแรงลำไส้เราก็จะสามารถดูดซึมอาหารได้เต็มที่นะครับด้วยตัวนี้เอเวอริชไฟเบอร์นะครับจุดเด่นเลยนะนะครับส่วนประกอบสำคัญหลักๆเลยก็คือผักและผลไม้เนี่ยรวม ยี่สิบสอง ชนิดนะครับอยู่ในซองซองเดียว มีอะไรบ้างนะครับเด่นๆเลยนะครับตัวแรกที่ใส่มาก็คือเป็นไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ใส่มาถึง สี่พัน มิลลิกรัม ซึ่งในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยไฟเบอร์เนี่ยมีไซโลแทบทุกตัวนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ใส่มาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม แต่ เอ วัน ไน ใส่มา สี่พัน มิลลิกรัม มากกว่าท้องตลาดเนี่ยถึง สี่ เท่าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นงานวิจัย จากมอขอนแก่นด้วยนะครับที่ได้มาจากสังข้าวโพด ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่นะครับเป็นพรีไบโอติกพรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ก็คือโปรไบโอติกนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะนะครับเป็นแบคทีเรียชนิดดีเลยที่ คอยดูแลลำไส้เรานะครับพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับเมื่อจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยเขาได้กินเป็นอาหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มที่จะเจริญเติบโตเริ่มที่จะแข็งแรง และที่สำคัญนะครับก็จะทำลำไส้เราให้สะอาดด้วยดูแลลำไส้เราให้สะอาด พอลำไส้เราสะอาดปุ๊บนะครับเห็นไหมครับลำไส้ก็จะดูดซึมอาหารได้เต็มที่เลยนะฮะเราจะกินกาแฟหรือว่าจะทานอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะครับลำไส้ก็ดูดซึมได้เต็มที่เลยนะครับดูดซึมได้หมดเลยร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะฮะเห็นไหมครับลำไส้เล็กเรายาวเท่าไหร่ครับลำไส้เล็กเรายาวเจ็ดเมตรใช่ไหมเจ็ดเมตรแล้วมันตรงไหมครับมันไม่ได้ตรงนะครับมันเป็นหยักๆงองอโค้งไปโคดไปโคดมาอย่างเงี้ย นะครับมันยาวมากก็คือหลายช่วงตัวเลยทีเดียวเวลาที่เรากินของที่เราชอบพวกที่ปิ้งปิ้งย่างย่างนะครับประเภทพวกเนื้อต่างๆที่มันย่อยยากอ่ะเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะฮะมันก็อร่อยดีนะครับแต่เวลาที่เราขับถ่าย ทุกคนว่ามันจะขับถ่ายออกหมดไหมครับ ไม่หมดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพวกเนื้อต่างๆที่มันย่อยยากพวกเศษเนื้อต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะไปอยู่ตามซอกตามหลืบต่างๆของลำไส้เพราะว่าลำไส้เรามันยาวเจ็ดเมตรไง นะครับและไอ้พวกที่เป็นเนื้อพวกเนื้อต่างๆที่มันไปอยู่ตามซอกตามหลืบนานวันเข้าเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นก็คือมันเน่า นานวันเข้ามันก็จะเริ่มเน่าแล้วนะครับพอเน่าเสร็จแล้วมันก็จะเริ่มเปื่อยเป็นเมือกเป็นมันเป็นตะกันต่างๆที่อยู่รอบลำไส้เราทั้งหมดเลย เห็นไหมครับลำไส้ก็จะดูดซึมไอ้พวกนี้ไปเลี้ยงร่างกาย นะครับทีนี้เนี่ยของเราเนี่ยจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เราเนี่ยเมื่อเขาได้กินอาหารแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับเขาก็จะทำหน้าที่ไปแซะ นะครับไปแซะแซะแซะเอาพวกเมือกมันตะกันต่างๆที่อยู่ตามซอกตามหลืบนะฮะที่อยู่ตามซอกตามหลืบไปขุดขุดขุดออกมาไว้นะฮะไปขุดมาไว้นะฮะไปขุดมาไว้เสร็จแล้วเนี่ย อ่านะครับก็ให้ตัวที่สองที่เรียกว่า psyllium husk ตัวเนี้ยเขาก็จะทำหน้าที่ดูดซับแล้วก็กวาดนะครับแล้วขับถ่ายออกไป ซึ่งตัว psyllium husk ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นเหมือนเม็ดแมงลัก เวลาที่เขาโดนน้ำนะเขาก็จะพองขึ้น ยี่สิบห้า เท่าของตัวเขาเองนะครับซึ่งเอวานายใส่มาถึง สองพัน มิลลิกรัมนะครับก็คือพองขึ้น ยี่สิบห้า เท่าของตัวเอง สองพัน มิลลิกรัมก็อยู่ที่ประมาณ ห้า ขีด ที่อยู่ในลำไส้เรา นะครับทีนี้เขาก็จะทำหน้าที่อะไรครับเขาก็จะทำหน้าที่ดูดซับสิ่งสกปรกที่อยู่ในลำไส้เรานะครับของไม่ดีที่อยู่ในลำไส้นะครับแล้วก็ของที่จุลินทรีย์ขุดๆๆออกมาไว้ มากองไว้นะครับตัว psyllium husk ก็จะทำหน้าที่นะครับก็คือดูดซับแล้วก็รูดขับถ่ายออกไปนะฮะทำให้ลำไส้เราก็คือสะอาดร่างกายก็ได้รับสารอาหารเต็มที่เลยร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับซึ่งตัว psyllium husk เนี่ย ก็มีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วยลดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ดูแลตับอ่อนนะครับทำให้ตับอ่อนเนี่ยแข็งแรง เมื่อตับอ่อนแข็งแรงเขาก็จะทำการผลิตอินซูลินออกมาอินซูลินทำหน้าที่อะไรครับอินซูลินก็จะทำหน้าที่พาน้ำตาลที่อยู่ในเลือดนะครับไปใช้เป็นพลังงานคนที่ป่วยเป็นเบาหวานนะครับค่าน้ำตาลก็จะดีขึ้นและก็ที่สำคัญนะครับช่วยลดการสะสมไขมันในหลอดเลือดด้วยป้องกันหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจยังไม่พอนะครับก็ยังใส่ตัวนี้เข้ามาด้วยครับสมุนไพรไทยหลายคนรู้จักครับคือตีผลานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสมอพิเภกสมอไทยแล้วก็มะขามป้อมซึ่งเป็นตัวปรับธาตุ คนที่ท้องผูกระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้นส่วนคนที่ท้องเสียเขาก็จะไปช่วยขับล้างสารพิษในลำไส้แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติพูดง่ายๆว่าเป็นตัวปรับธาตุนั่นเองนะครับและต่อไปก็จะเป็นตัวที่หลายคนรู้จักเลยนะครับใส่เข้ามาด้วยใช่ไหมนะครับใช่เลยตัวนี้ครับซีบัคทอน อ่าตัวนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับเพราะว่ามีวิตามินสูงเสริมภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระนะครับบำรุงหัวใจบำรุงตับบำรุงสายตาแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับในเลือดได้ด้วยแล้วก็ใส่สารสกัดจากองุ่นด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสาร โอ พี ซี นะครับและก็ที่สำคัญเป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระ ชั้นเลิศเลยนะครับตัวนี้ก็คือช่วยป้องกันโรคหัวใจนะครับมะเร็งแล้วก็เสริมภูมิต้านทานและยังชะลอริ้วรอยด้วยนะครับชะลอวัยโดยการที่เขาก็จะไปสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วก็ที่สำคัญนะครับใส่สารสกัดจากเปลือกสนเข้ามาด้วยอ่าตัวนี้ก็แน่นอนนะครับก็คือเป็นสาร โอ พี ซี เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงเลยนะครับและยังเสริมฤทธิ์นะครับช่วยการทำงานของวิตามินซีแล้วก็วิตามิน อี ด้วยแล้วก็ช่วยป้องกัน อนุมูลอิสระในร่างกายเราด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังใส่เมลอนเข้ามาด้วยสารสกัดจากเมลอนนะครับก็คือกรรมวิธีความเย็นผ่านการ freeze dry นะครับก็ละเอียดยิบเป็นผงชงกับน้ำเย็นนะครับต้องบอกว่าหอมอร่อยมากๆเลย หอมอร่อยมากเลยนะครับ เหมือนกับเราเนี่ยได้กินเมลอนสดๆเป็นลูกเลยนะฮะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับ อนอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอปเปิลนะครับ สารสกัดจากสับปะรดกีวีทับทิมนะฮะ ชาเขียว แล้วก็ขมิ้นชันว่านหางจระเข้ ผักและผลไม้รวม ยี่สิบสอง ชนิดอยู่ในซองซองเดียว สรุปคือเอเวอริไฟเบอร์ช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ หนึ่ง ก็คือไฟเบอร์เนี่ยก็จะไปช่วยดูแลจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เราให้แข็งแรง เมื่อจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เราแข็งแรงเนี่ยนะครับเขาก็จะจัดการเรื่องของเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาก็จะทำความสะอาดตามหลืบต่างๆนะครับตามหลืบตามซอกต่างๆทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารเต็มที่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ด้วย แล้วก็ช่วยป้องกันหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจนะครับ ทุกตัวที่ใส่มา ในเอเวอริสไฟเบอร์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดเลยครับอนุมูลอิสระนะครับ มีอะไรบ้างก็มีไม่ว่าจะเป็นนะครับในเลือดนะครับ ในตับในไตในน้ำเหลืองระบบลำไส้ทั้งหมดเลยนะ นั่นหมายความว่าเอเวอริสไฟเบอร์นะครับสามารถล้างได้ทุกส่วนของร่างกาย สุดยอดมากๆเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ เราต้องกินทุกวันไหมกินทุกวันแน่นอน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเจอสารพิษทุกวันใช่ไหมครับ เราก็ต้องกินทุกวัน พอเรากินทุกวันเสร็จแล้วเราแล้วสารพิษต้องออกจากร่างกายไหมขับถ่ายออกไปครับ ก็ต้องกินทุกวันเช่นเดียวกัน แน่นอนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องจัดการคือลำไส้ ทำลำไส้เราให้สะอาดทำลำไส้เราให้แข็งแรงนะครับลำไส้ถึงดูดซึมอาหารได้เต็มที่เห็นไหมครับลำไส้เรายาวกี่เมตรครับเจ็ดเมตร นะครับเจ็ดเมตรนะหกถึงเจ็ดช่วงตัวของคนคนนั้นน่ะ นะครับทุกคนลองวัดดูสิมันยาวขนาดไหน แล้วก็ที่สำคัญมันตรงไหมครับมันไม่ได้ตรง มันเป็น อ่าหยักๆงอๆเราคดไปคดมาใช่ไหม นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราใช้บริการลำไส้เรามากี่ปีแล้วครับสิบปียี่สิบปีสาม สี่สิบ ห้า หกสิบ เจ็ดสิบปีก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่นะครับคำถามคือวันนี้เราเคย service ลำไส้เราหรือเปล่า เราเคยทำความสะอาดลำไส้เราหรือเปล่านะครับท่านรู้ไหมว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้บริการลำไส้มาตั้งหลายสิบปีเนี่ยอาหารผ่านลำไส้เนี่ยหลายตันแล้วนะครับไม่รู้กี่ตันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับลำไส้เราก็เกิดปัญหานะครับข้อแรกคือถ้าลำไส้เราไม่สะอาดเนี่ยทุกอย่างคือจบเลยนะ จบแน่นอนครับเพราะอะไรครับถึงเราจะกินอะไรดีๆเข้าสู่ร่างกายก็แล้วแต่นะครับลำไส้ดูดซึมไม่ได้ครับ จะดูดซึมได้ก็ดูดซึมของที่เป็นเมือกมันแต่การต่างๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยไปเลี้ยงร่างกาย ทำให้ร่างกายเราเสื่อมไหมเสื่อม นะครับแล้วก็ป่วยเร็วไหมป่วยเร็วเสียชีวิตเร็ว ทุกคนลองสังเกตดูสิครับว่าทำไมคนปัจจุบันเนี่ยถึงเสียชีวิตเร็วนะครับเกิดจากตรงนี้นะครับลำไส้นี่แหละครับไม่สะอาดตัวหลักตัวแรกเนี่ยนะครับวันนี้เราจะกินอะไรที่มันอร่อย กินอะไรที่เขาเรียกว่ากาแฟหรือว่าอาหารเสริมต่างๆนะครับแล้วให้กาแฟอาหารเสริมเหล่านั้นนะครับร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องจัดการคือลำไส้ก็คือเอเวอริชไฟเบอร์ตัวนี้นะนะครับก็คือง่ายๆนะครับกินก่อนนอนนะก่อนนอนก็คือสามทุ่มประมาณเนี่ยสมมตินะสามทุ่มแล้วนับไปอีกแปดชั่วโมง นะครับก็จะประมาณสัก ตีห้าหกเจ็ดโมงครับเขาก็จะปลุกเราเบาๆ ก็คือช่วยในการขับถ่ายนะครับพุ่งเลยนะครับพุงโล่งโปร่งสบายข้อดีก็คือครับไม่ มวนท้องไม่บิดท้องแล้วก็ลำไส้ไม่น็อก แล้วก็สามารถกินได้ทุกวันเลย เหมือนกับเรากินน้ำผักผลไม้ทุกวันนะฮะ โอเคไหมครับเหมือนกับเราได้กินเมลอนเป็นลูกๆเลยแล้วก็ที่สำคัญมันสดสดนะครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับอ่าตัวแรกผ่านไปนะครับสิ่งที่สำคัญต้องทำลำไส้เราให้ฟูทำลำไส้เราให้สะอาดก่อนโอเคไหมนะครับตัวแรกก็คือเป็นเอเวอริชไฟเบอร์นะครับขับล้างสารพิษดีท็อกซ์สารพิษนะครับแล้วก็ ลด ไขมันในหลอดเลือดแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันนะครับ